ก็พาทุกท่านเข้ามาชม โรงเรือนนะครับสำหรับ เพาะเมล็ดเกสร กระท่อม ตัวนี้ผมใช้กระท่อมก้านแดงเพาะนะครับ ก็พามาชมเพื่อเป็นแนวทางในการที่จะทำ ใครที่อยากจะเพาะนะครับใครอยากจะทำก็ ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับ ผมทำลักษณะนี้ก็เพื่อ มีพื้นที่เล็กนะครับเพื่อที่จะป้องกันลมกันฝน คือ ฝนเนี่ยกันไม่ได้หรอกนะครับก็เพียงแต่ถ้ามีเม็ด ฝนเม็ดใหญ่ๆมามันก็จะแตกกระจายเป็นฝอยละอองฝอยเข้าสู่ ในโรงเรือนนะครับ ตรงมุมนะครับผมจะใช้ตะปูยึดสแลน ดึงไว้นะครับหลายๆจุดประมาณ6จุดนะครับโดยรอบ ก็เพื่อที่จะป้องกันแมลง ตัวใหญ่ๆนะครับ แมงตัวใหญ่ๆส่วนตัวเล็กๆนี่คงป้องกันไม่ได้นะครับ ป้องกันสัตว์ป้องกันแมวนะครับ ก้านแดงนะครับลงไม้ เพาะไว้เมื่อ ได้20กว่าวันแล้วนะครับ ผมจะใช้เสาไม้นะครับยึด ฝังลงไปในดินแล้วตั้งขึ้นมา แล้วก็มีไม้ เป็นท่อ PVC ก็ได้นะครับเป็นไม้ เป็นท่อเหล็กก็ได้พาดลงบ่า ตั้งเสาไว้2เสานะครับหัวท้าย แล้วก็เก็บชายให้เรียบร้อยนะครับโดยการยึดตะปู ส่วนบริเวณเสา หลักของ ฐาน ที่วาง ที่เพาะกระท่อมนะครับก็จะเป็นท่อนไม้นะครับแล้วก็วางด้วยแผ่นไม้ขนาดใหญ่ ส่วนใครที่ไม่มีนะครับก็ใช้ ท่อปูน หรือว่าจะเป็นแผ่นปูน โต๊ะที่เป็นโต๊ะกระดานนะครับเป็นโต๊ะขนาดยาวๆนะ สำหรับวาง ตรงนี้จะใช้ตะปูยึดนะครับเก็บชายขอบให้แน่นนะครับเพื่อป้องกัน สัตว์ที่จะมารบกวนนะครับ ยึดตะปูไว้นะครับกันลม กระพือด้วยนะครับ ส่วนของสแลนนี่ก็จะใช้สแลนประมาณ 50-60% นะครับ เวลาจะ รดน้ำก็จะเปิดออกมานะครับ ดึงออกง่ายนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ค่อยๆมุดเข้าไปก่อน นี่นะครับ ประมาณ20วันนะครับ20กว่าวันนิดๆ นะครับใช้ท่อ PVC ยึดตรงกลางเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ นี่นะครับในถาดเพาะไว้ในถาดรดน้ำทุกวัน มีแสงนะครับแต่ไม่โดนแดดจัดต้องอยู่ในสแลนนะครับประมาณ 50-60% รดน้ำให้ชุ่มทุกวันนะครับ เริ่มงอกแล้วนะครับกระท่อมก้านแดง ทั้งหมดนี้ใช้พื้นที่น้อยนะครับพื้นที่จำกัดด้วย ขอบมุมของบ้านได้นะครับริมกำแพงได้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็ประมาณน่าจะ 2,000 ต้นได้นะครับ ประมาณ 7 ถาด ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อยากเพาะเม็ดเกสรกระท่อมนะครับบางท่านก็เรียกเม็ดบางท่านก็เรียกเกสรนะครับฝากไว้นะฮะ